Ka-52 Alligator บรรจุจรวดเข้ารางให้เรียบร้อย พลังขับเคลื่อนของใบพัดคู่ coaxial ทำให้ KA52 บินขึ้นได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องมีใบพัดหางให้ยุ่งยาก สง่างามสุดๆ นี่ครับ เห็นไหมครับ ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มันไม่มีใบพัดหางนะครับ คุณผู้ชม KA52 บินผ่านสนามรบได้อย่างเหนือชั้น นี่แหละความคล่องตัวของ KA52 หมุนตัวได้ 360 องศาแบบไม่เสียจังหวะ เหมือนบอกว่าใครจะมาแอบอยู่ตรงไหนฉันเห็นหมด ฮ่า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  มาดูจากมุมมองด้านในนักบินกดปุ่มยิงอย่างมั่นใจจรวดและปืนกลพุ่งตรงไปที่เป้าหมาย และนี่คือเหตุผลที่รถถังของศัตรูต้องคิดแล้วคิดอีกถ้าเจอ KA52